ผู้คนมักจะถามผมเกี่ยวกับชาลีว่าจะรวยเร็วได้อย่างไร คำตอบปกติของผมก็คือผมไม่เคยคิดถึงคำถามนี้เลยผมคิดแต่เรื่องที่ว่าผมจะล้มละลายอย่างรวดเร็วได้อย่างไรและไอ้ทางลัดรวยเร็วที่คุณไล่ตามอยู่นะนั่นแหละคือหนทางสู่การล้มละลายที่ปลอดภัยที่สุดคุณคิดว่านั่นเรียกว่ากลยุทธ์เหรอไม่เลยนั่นมันแค่การรนหาที่ตายคนส่วนใหญ่ยากจนไม่ใช่เพราะโอกาสมีน้อยแต่เป็นเพราะพวกเขารีบร้อนเกินไปพวกเขาต้องการเงินด่วนความสำเร็จด่วนและความสุขด่วนแต่เกือบทุกอย่างที่มีคุณค่าในชีวิตมันช้าจนน่าใจหายคุณคิดว่าผมล้อเล่นเหรอผมไม่เคยล้อเล่นกับเรื่องโง่ๆคุณไม่ได้ไร้สมองคุณแค่ใจร้อนคุณกระตือรือร้นเกินไปที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองฉลาดกว่าตลาดดังนั้นคุณจึงไปเล่นการพนันคุณใช้เลเวอเรจใช้เงินกู้และความเพ้อฝัน คุณคิดว่า นั่นคือความทะเยอทะยานเหรอจริงๆแล้ว นั่นคือการเร่งความเร็วพุ่งไปสู่หน้าผาคุณต้องเข้าใจนะในวินาทีที่คุณเริ่มไล่ตามความเร็วคุณก็แพ้ในเกมนี้ไปแล้วทำไม เพราะคุณไม่ได้กำลังไล่ตามกลยุทธ์คุณกำลังปล่อยตัวปล่อยใจไปกับด้านที่น่าเกลียดและแพงที่สุดในความเป็นมนุษย์ของคุณ ส่วนที่ทำลายล้างที่สุดสองส่วนศัตรูตัวแรกที่คุณปล่อยตัวปล่อยใจให้มันก็คือความอิจฉา ผมมีชีวิตอยู่มา 99 ปีผมเห็นคนฉลาดมามากเกินไปแล้วที่พังพินาศเพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ความโลภแต่คือความอิจฉาความโลภคือการอยากได้มากขึ้นคุณยังควบคุมมันได้แต่ความอิจฉาคือการที่คุณทนไม่ได้ที่คนอื่นมีมากกว่าคุณเร็วกว่าคุณคุณมองไปรอบๆคุณเห็นเพื่อนบ้านได้รถคันใหม่คุณเห็นหุ้นของเพื่อนร่วมงานมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าคุณเห็นคนที่คุณดูถูกอย่างสิ้นเชิงไอ้หนุ่มโง่ๆอายุ 20 ปีอาศัยเหรียญคริปโตที่คุณไม่เคยได้ยินชื่อซื้อบ้านที่ทั้งชีวิตคุณก็ไม่มีปัญญาซื้อได้คุณแค่ทนไม่ได้คุณเริ่มรู้สึกวิตกกังวล คุณเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิตเสียงในใจคุณกรีดร้องว่าทำไมไม่เป็นฉันเครื่องยนต์ที่นำไปสู่การทำลายตัวเองได้เริ่มทำงานในวินาทีนั้นคุณไม่สนใจมูลค่าอีกต่อไปคุณสนใจแต่ราคาคุณไม่สนใจความใกล้ชิดอีกต่อไปคุณสนใจแต่ความเร็วและความเสี่ยงคุณไปซื้อของที่คุณไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยเพียงเพราะคุณกลัวที่จะพลาด คุณไม่ได้กำลังลงทุนคุณกำลังซื้อต่อเข้าราคาแพงเพียงเพื่อให้ได้เข้าไปอยู่ในบ่อนคาสิโนเดียวกับคนที่คุณอิจฉาตอนที่ผมยังหนุ่มผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาฉลาดมากเขาน่าจะร่ำรวยมากได้แต่เขากลับล้มละลายทำไมเพราะเขาทนไม่ได้ที่จะเลียนแบบคนอื่นที่รวยกว่าเขาซื้อหุ้นตามคนอื่น เรียนรู้การลงทุนจากคนอื่นแม้กระทั่งเลียนแบบวิถีชีวิตผลก็คือเขาเสียเงินทั้งหมดไปมันยังพรากความนับถือตนเองของผมไปด้วยผมบอกเขาทันทีตรงนั้นเลยว่าคุณไม่ได้กำลังลงทุนคุณกำลังพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้ด้อยกว่าจำไว้ว่า 80% ของหายนะทางการเงินในโลกนี้ ล้วนเกิดจากการอยากจะเก่งให้ได้เท่าคนอื่นนั่นคือการแข่งขันที่คุณไม่มีวันชนะความอิจฉาเป็นบาปที่โง่เขลาที่สุดในบรรดาบาปทั้งปวง มันเป็นบาปเดียวที่ไม่ให้ความสนุกเลยด้วยซ้ำอย่างน้อยขโมยก็ได้กระเป๋าสตางค์ไป อย่างน้อยคุณก็มีความสุขกับการกิน แต่ความอิจฉา คุณจะไม่ได้อะไรเลย สิ่งเดียวที่ได้คือความกระวนกระวายใจ ศัตรูตัวที่สองที่คุณปล่อยตัวปล่อยใจให้มันก็คือความเย่อหยิ่ง ถ้าความอิจฉาเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนคุณเข้าสู่บ่อนคาสิโน ความเย่อหยิ่งก็คือยาเสพติดที่ทำให้คุณทุ่มหมดหน้าตัก คุณไล่ตามเงินด่วน จะมีช่วงเวลาที่คุณโชคดีและเดิมพันของคุณได้ผล คุณทำเงินด่วนก้อนแรกได้ นั่นคือตอนที่หายนะที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น คุณจะไม่ขอบคุณโชคชะตา คุณจะขอบคุณความอัจฉริยะของตัวเอง คุณเริ่มคิดว่าคุณถอดรหัสตลาดได้แล้ว คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าบัฟเฟตต์ฉลาดกว่าผมและคนอื่นๆ คุณคิดว่าคุณเจอทางลัดแล้ว เงินทำให้สมองเสื่อม โดยเฉพาะสมองที่ไม่เคยผ่านการทดสอบ ความมั่งคั่งไม่ได้เปลี่ยนคน มันแค่เปิดโปงตัวตนของคน ถ้าเดิมทีคุณเป็นคนโง่ มันจะทำให้คุณระเบิดเร็วขึ้น ในยุคฟองสบู่อินเทอร์เน็ตปี 1999 ผมเห็นอัจฉริยะแบบนี้มามากเกินไปแล้ว พวกเขาใช้ราคาที่ไร้สาระซื้อบริษัทที่ไม่ทำกำไรเลยแม้แต่น้อย แล้วบอกผมว่าชาลีคุณแก่เกินไปที่จะเข้าใจ ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม พวกเขาจัดงานปาร์ตี้ฉลองทุกครั้งที่ราคาขึ้น แต่เมื่อตลาดพังพวกเขากลับโทษโชคร้าย ตอนที่พวกเขาอยู่บนยอดเขา คิดว่า IQ ของตัวเองสูงเท่ากับมูลค่าสุทธิ พวกเขาไม่เข้าใจ ตลาดไม่ได้ลงโทษคุณ เพราะคุณโง่ เขาแค่จะมาเก็บเงินทีหลัง ความอิจฉาทำให้คุณเข้าไป ความเย่อหยิ่งจะทำให้คุณเบิ้ล นี่คือสูตรสำเร็จของการรนหาที่ตาย เมื่อคุณทั้งอิจฉาและเย่อหยิ่ง คุณจะเริ่มทำสิ่งที่โง่ที่สุด คุณเริ่มกู้เงิน คุณเริ่มใช้เลเวอเรจ คุณคิดว่าคุณกำลังเร่งความเร็ว จริงๆ แล้วคุณกำลังกำจัดระยะปลอดภัยทั้งหมดของคุณ คุณคิดว่าคุณกำลังโจมตีเหรอ จริงๆ แล้วคุณกำลังสละสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ของคุณ ดังนั้นคุณถามผมว่าการรนหาที่ตายหมายความว่าอะไร นี่แหละคือการที่คุณไล่ตามความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว คุณกำลังเชิญชวนความอิจฉาและความเย่อหยิ่งเข้ามาควบคุมสมองของคุณ และเมื่อพวกมันควบคุมคุณ คุณก็ไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไป คุณเป็นแค่นักพนันที่รอวันล้มละลาย ผมไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของผมเลย ผมแค่ไม่ได้ทำผิดพลาดโง่ๆมากเกินไป แล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ที่เหลือ ผมไม่ใช่นักลงทุนระยะยาว ผมเป็นคนอดทน ในขณะที่คนอื่นกำลังยุ่งอยู่กับการวิ่งแข่ง ในขณะที่ยุ่งอยู่กับการรนหาที่ตายของตัวเอง ผมกำลังยุ่งอยู่กับการรอคอย ในช่วงตลาดหุ้นตกต่ำปี 1973 ผู้คนต่างหวาดกลัวจนเทขายทุกอย่าง ผมไม่ได้ขยับตัวเลย เพราะผมรู้ว่าในที่สุดตลาดก็จะฟื้นตัว คนพวกนั้นที่ตื่นตระหนกก็แค่กำลังใช้ประโยชน์จากส่วนลด ขายความมั่งคั่งในอนาคตของตัวเอง คุณต้องเรียนรู้ที่จะต่อต้านสิ่งล่อใจของความเร็ว ความมั่งคั่งเป็นของคนอดทนและเดินช้า ไม่ใช่ของผีที่ฉลาดแต่ใจร้อน ดังนั้นตอนนี้เราเข้าใจแล้ว นะ รากเหง้าทางจิตวิทยาของการฆ่าตัวตาย ความอิจฉาได้พรากความสงบภายในของคุณไป ความเย่อหยิ่งทำให้คุณประเมินสติปัญญาของตัวเองสูงเกินไป แต่เพียงแค่อารมณ์สองอย่างนี้ มันยังไม่พอที่จะทำลายคุณได้อย่างสมบูรณ์ คุณต้องการเครื่องมือ เครื่องมือที่สามารถขยายความโง่เขลาในตัวคุณได้ 100 เท่า และเป็นเครื่องมือที่ช่วยเร่งความเร็วให้มัน เครื่องมือนี้คือหนี้สิน หรือถ้าจะใช้คำที่ฟังดูทันสมัยและฉลาดกว่า ก็เรียกว่า เลเวอเรจ และผมจะบอกคุณคำว่ารวยเร็ว ถ้าคุณเอา เลเวอเรจ ออกไป มันก็ไม่มีอยู่จริง และการรนหาที่ตาย มันก็จะเกิดขึ้นได้ยากถ้าเอา เลเวอเรจ ออกไปเช่นกัน สองสิ่งนี้ผูกติดกัน ผมต้องพูดให้ชัดเจนตรงนี้เลย ผมรังเกียจหนี้สินที่ไม่จำเป็นอย่างที่สุดมาโดยตลอด นี่ไม่ใช่มุมมองทางศีลธรรมที่ล้าสมัย นี่คือสิ่งที่ผมค้นพบในซากปรักหักพังของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ปี 1929 จากโศกนาฏกรรมของครอบครัวนับไม่ถ้วน เป็นบทเรียนเลือดเนื้อที่ได้เรียนรู้ ผมเห็นกับตาตัวเอง พวกชาวนาที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพราะราคาที่ดินตก ไม่สามารถชำระคืนเงินกู้ ที่ดูเหมือนสมเหตุสมผลนั้นได้ ทุกอย่างถูกธนาคารยึดไป ธนาคารไม่สนใจว่าคุณทำงานหนักแค่ไหน เขาสนใจแค่ว่าคุณจะคืนเงินได้ตรงเวลาหรือไม่ ผมเห็นกับตาตัวเอง คนฉลาดพวกนั้นที่ในปี 1928 ยังคงโอ้อวดอยู่ในงานปาร์ตี้ เพราะใช้เงินมาร์จิ้น หรือพูดอีกอย่างคือซื้อหุ้นโดยใช้เลเวอเรจ ไม่เพียงแต่สูญเสียทุกอย่างในช่วงที่ตลาดพัง แต่กลับกลายเป็นหนี้ก้อนโตกับบริษัทโบรกเกอร์ พวกเขาไม่ได้กลับไปที่ศูนย์ พวกเขากลับไปสู่ตัวเลขติดลบ นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของหนี้สิน มันคือยาพิษสมัยใหม่ ด้านที่ไร้ค่าที่สุดของมันก็คือ มันมักจะสวมเสื้อคลุมแห่งโอกาส ปรากฏตัวบนเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างรวดเร็วของคุณ ความอิจฉาและความเย่อหยิ่งในความเป็นมนุษย์ของคุณจะกระตุ้นคุณ คุณอิจฉาที่เพื่อนซื้อบ้าน ดังนั้นธนาคารจึงเสนอสินเชื่อจำนอง 30 ปีให้คุณ คุณเซ็นชื่อ คุณคิดว่าคุณเป็นเจ้าของบ้าน จริงๆ แล้วคุณเพิ่งกลายเป็นพนักงานที่ภักดีที่สุดของธนาคารในอีก 30 ปีข้างหน้า คุณคิดอย่างเย่อหยิ่งว่าคุณได้ค้นพบโอกาสในการลงทุนครั้งหนึ่งในชีวิต แต่คุณมีกระสุนไม่พอ ดังนั้นสถาบันการเงินจึงเสนอ เลเวอเรจ ให้คุณ คุณคิดว่าคุณกำลังทำเงินจากเงินของคนอื่นเหรอ ผมจะบอกคุณนะ คุณกำลังเล่นพนันกับอนาคตของตัวเอง เลเวอเรจ ให้ความเร็วแก่คุณ ไม่ใช่การควบคุม ถ้าข้างหน้ามีหน้าผาความเร็วจะฆ่าคุณเท่านั้น ผมจะเล่าเรื่องที่ใกล้ตัวกว่านี้ให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับฟองสบู่ .com ในปี 1999 ผมรู้จักวิศวกรคนหนึ่ง เขาฉลาดมาก IQ สูง แต่เขาถูกควบคุมโดยความอิจฉาและความเย่อหยิ่ง เขาเห็นเพื่อนบ้านอายุ 20 ปีของตัวเองที่ไม่รู้อะไรเลย อาศัยหุ้นอินเทอร์เน็ตที่เขาไม่เคยได้ยินชื่อ เปลี่ยนไปขับรถปอร์เช่ได้ภายใน 6 เดือน เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาบอกผมว่าชาลีครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม นี่คือการปฏิวัติ ผมบอกว่ามันไม่เคยแตกต่าง เขาไม่ฟัง เขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าเพื่อนบ้าน เขาไม่เพียงแต่อยากจะซื้อ เขาต้องการเร่งความเร็ว เขาใช้เลเวอเรจนั่นคือการซื้อขายด้วย margin เขากลายเป็นอัจฉริยะจริงๆ ในปี 1999 บัญชีของเขาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทุกวัน เขาลาออกจากงาน เขาเริ่มเยาะเย้ ผมว่าเป็นคนหัวโบราณ แล้วเดือนมีนาคมปี 2000 ก็มาถึงฟองสบู่แตก บริษัทแห่งการปฏิวัติที่เขาซื้อ ราคาหุ้นดิ่งลง 90%ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เนี่ย แล้วปีศาจแห่งเลเวอเรจก็ปรากฏตัว บริษัทโบรกเกอร์โทรมาขอให้เขาวางหลักประกันเพิ่ม เขาไม่มีเงิน แล้วบริษัทโบรกเกอร์ก็บังคับขายหุ้นทั้งหมดของเขาเพื่อชดเชย ส่วนที่ขาดทุนเขาไม่เพียงแต่ซื้อบนยอดดอย เขายังถูกบังคับให้ขายที่ก้นเหวด้วย ผลสุดท้ายของเขาเป็นอย่างไร เขาไม่เพียงแต่สูญเสียเงินออมทั้งหมด เขายังเป็นหนี้บริษัทโบรกเกอร์อีกหลายแสนดอลลาร์ เขาเปลี่ยนจากเศรษฐีกลายเป็นคนล้มละลายหนี้สิ้นล้นพ้นตัว ใช้เวลาไม่ถึง1 ปี คุณเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร นี่เรียกว่าการรนหาที่ตาย เขาโง่เหรอ ไม่เลย เขาฉลาดกว่าพวกเราส่วนใหญ่ เขาตายเพราะความเย่อหยิ่งของตัวเอง ตายเพราะความอิจฉาที่น่ารังเกียจนั้น เลเวอเรจเป็นเพียงเครื่องมือในการประหารชีวิต คุณต้องเข้าใจความจริงที่โหดร้ายข้อหนึ่งในเกมการลงทุน การอยู่รอดคือสิ่งสำคัญอันดับแรกเสมอ และเลเวอเรจเป็นสิ่งเดียวที่สามารถกำจัดคุณออกจากเกมได้อย่างสมบูรณ์ เป็นสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับได้ คุณอาจจะบอกว่าชาลี คุณอนุรักษ์นิยมเกินไป คนฉลาดเขาก็ใช้เลเวอเรจกันทั้งนั้น ใช่ ผมเคยได้ยินเรื่องนั้นเหมือนกัน เรื่องราวของคนที่กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านผ่านเลเวอเรจแต่สิ่งที่คุณไม่เคยได้ยิน คือเรื่องราวของคนอีก1,000 คนที่ล้มละลายเพราะพฤติกรรมเดียวกัน เรื่องราวของคนที่หายไปจากประวัติศาสตร์ นี่คืออคติของผู้รอดชีวิต Survivor Bias ทำไมบัฟเฟต์กับผมถึงรวย ไม่ใช่เพราะเราฉลาดมาก ไม่ใช่เพราะเราจับกระแสได้มากมาย แต่เป็นเพราะเรามีชีวิตอยู่นานพอ ทำไมเราถึงสามารถมีชีวิตอยู่นานขนาดนี้ได้ เพราะในช่วงตลาดหุ้นตกต่ำปี 1973 ในช่วงวิกฤตปี 1987 ในช่วงฟองสบู่ปี 1999 ในช่วงวิกฤตการเงินปี 2008 เมื่ออัจฉริยะเหล่านั้นใช้เลเวอเรจแล้วถูกตลาดชำระบัญชีและกำจัดออกไปทีละคน เมื่อถูกบังคับให้ขายทรัพย์สินของตัวเองที่จุดต่ำสุด เรากำลังถือเงินสดอยู่ เราไม่เคยกู้เงิน นี่ทำให้เราไม่เพียงแต่อยู่รอด แต่ยังสามารถในช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกนั้น เข้าไปซื้อสินทรัพย์คุณภาพสูงที่อัจฉริยะเหล่านั้นโยนทิ้งลงในกองเลือดด้วย ส่วนลด 90% นี่คือความจริงของการรวยอย่างช้าๆ เขาไม่ได้บอกให้คุณช้าจริงๆ เขากำลังบอกให้คุณอยู่ต่อหน้ากับดักที่เคลื่อนไหวเร็วอย่างเลเวอเรจให้รักษาความยับยั้งชั่งใจอย่างเด็ดขาด คุณต้องต่อต้านสิ่งล่อใจของความเร็ว คุณไล่ตามความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วในวันนี้ คุณกำลังเล่นรัสเซียนรูเล็ต คุณอาจจะชนะ 5 ครั้ง แต่คุณต้องการแพ้แค่ครั้งเดียว นี่ไม่เรียกว่าการลงทุน นี่เรียกว่าการรนหาที่ตาย ผมสังเกตเห็นเรื่องน่าขันอย่างหนึ่งมานานแล้ว คนเราไม่ได้พ่ายแพ้เพราะความยากจน พวกเขาพ่ายแพ้เพราะความเบื่อหน่าย คุณคิดว่าประโยคนี้ไม่สำคัญเหรอ ไม่เลย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการฆ่าตัวตาย คนที่แสวงหาการรวยเร็ว สิ่งที่เขาทนไม่ได้ที่สุดคือความเบื่อหน่าย คุณมีความอิจฉาและความเย่อหยิ่ง คุณยังหยิบเลเวอเรจขึ้นมาด้วย ตอนนี้คุณพร้อมทุกอย่างแล้ว คุณต้องทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณทำเรียกว่าการซื้อขายบ่อยครั้งและการไล่ตามความตื่นเต้น คุณคิดว่าคุณกำลังลงทุน ผมจะบอกคุณนะ คุณไม่ได้กำลังลงทุน คุณกำลังหาความบันเทิง คุณกำลังใช้เงินอ้อมทั้งชีวิตของคุณ ไปซื้อความตื่นเต้นที่แพงที่สุดในโลก ผมเคยพูดไว้ว่าการทำเงินควรจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ ถ้าการลงทุนของคุณทำให้คุณตื่นเต้น หัวใจเต้นแรง ต้องคอยดูตลาดทุกวัน งั้นคุณคงทำอะไรผิดไปแล้ว การเติบโตของความมั่งคั่งที่แท้จริงเป็นเหมือนการดูหญ้าโตหรือดูสีแห้ง มันไม่มีความเร้าใจ ไม่มีการหักมุมของเนื้อเรื่อง แต่มันได้ผล ปัญหาก็คือความเป็นมนุษย์ของคุณเกลียดสิ่งนี้ โดยเฉพาะเมื่อคุณคิดว่าตัวเองฉลาด คุณมักจะอยากปรับปรุงให้ดีที่สุดเสมอ อยากจะทำอะไรบางอย่างเสมอ คุณทนไม่ได้ที่จะนั่งนิ่งๆ ดังนั้นคุณจึงเริ่มจ้องมองตัวเลขที่กระพริบเหล่านั้นทุกวัน คุณซื้อตามหัวข้อข่าวขายตามคำแนะนำของเพื่อนบ้าน คุณคิดว่าคุณกำลังบริหารจัดการอย่างกระตือรือร้น คุณคิดว่าคุณกำลังควบคุมอยู่เหรอ คุณคิดผิด คุณแค่กำลังทำผิดพลาดอย่างกระตือรือร้นเท่านั้น หนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำคือการไม่ทำอะไรเลย นั่นไม่ใช่ความเกียจคร้าน นั่นคือความเกียจคร้านอย่างมีวินัย มันคือการปฏิเสธที่จะถูกขับเคลื่อนโดยเสียงรบกวน เป็นความสามารถที่หายากอย่างยิ่ง คุณต้องเข้าใจว่าเสียงรบกวนส่วนใหญ่ในตลาดการเงินล้วนถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณลงมือทำ นักวิเคราะห์เหล่านั้น ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้น การแจ้งเตือนแบบพุชของแอปเหล่านั้น จุดประสงค์ของพวกเขาคือเพื่อให้คุณทำธุรกรรม เพราะการทำธุรกรรมของคุณ พวกเขาถึงจะทำเงินได้จากค่าธรรมเนียม คุณคิดว่าคุณเป็นนักล่าเหรอ คุณเป็นแค่เหยื่อ คุณคิดว่าคุณกำลังเล่นเกมเหรอ คุณเป็นแค่ตัวเกมเอง เมื่อคุณติดความตื่นเต้นที่รวดเร็ว คุณก็ได้ละทิ้งสิ่งเดียวที่สามารถทำให้คุณรวยได้ สิ่งที่ทรงพลังจนเกือบจะเป็นปาฏิหาริย์ดอกเบี้ยทบต้นไม่เคยส่งเสียงดัง เขาทำงานในขณะที่คุณเงียบ ทำงานในขณะที่คุณหลับ แต่เขามีข้อเรียกร้องข้อหนึ่ง คือต้องใช้เวลาและต้องไม่ถูกขัดจังหวะ ทุกการซื้อขายที่ฉลาดของคุณ ทุกการตัดขาดทุนที่ทันท่วงที ทุกการไล่ตามราคาที่น่าตื่นเต้น ล้วนเป็นการรบกวนกระบวนการของดอกเบี้ยทบต้น คุณเหมือนคนโง่ที่ขุดเมล็ดพืชออกจากดินไม่หยุด เพื่ออยากจะดูว่ามันโตขึ้นหรือยัง แล้วคุณจะพลิกสถานการณ์ได้อย่างไร ความพยายามที่จะรวยเร็วทั้งหมดของคุณ ได้รับประกันแล้วว่าคุณจะย่ำอยู่กับที่อย่างช้าๆตลอดไป จนกว่าคุณจะใช้เงินต้นทั้งหมดของคุณหมด นี่คือการประหารชีวิตตัวเอง มันเริ่มต้นด้วยความอิจฉาและความเย่อหยิ่ง เร่งความเร็วด้วยหนี้สินและเลเวอเรจและสุดท้ายคือการซื้อขายบ่อยครั้ง และปฏิเสธความเบื่อหน่าย เพื่อทำให้การฆ่าตัวตายนี้เสร็จสมบูรณ์ เอาละผมใช้เวลามากมายบอกพวกคุณแล้วว่าการรนหาที่ตายคืออะไร ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะถามคำถามที่ถูกต้องแล้ว ยาถอนพิษของชาลีคืออะไร ยาถอนพิษก็คือสิ่งที่ตรงกันข้าม กับทั้งหมดนี้ถ้าการไล่ตามความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว คือการรนหาหายนะ ดังนั้นทางแก้ของมันก็คือ การรวยอย่างช้าๆ รวยอย่างถาวร การพลิกสถานการณ์ใน 10 ปีที่คุณต้องการ ความลับไม่ได้อยู่ที่การหาเทรนด์ใด ๆ ความลับคือคุณต้องทำสิ่งนี้ภายใน 10 ปีนี้ การยึดมั่นในปรัชญาแห่งความช้าอย่างโหดร้าย นี่คือคำแนะนำสุดท้ายของผมสำหรับคุณ และยังเป็นคำตอบเดี่ยวด้วย ประการแรก คุณต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการเป็นคนโง่ ฟังให้ดีนะ นี่คือแก่นแท้ของปัญญาในชีวิตของผม การเป็นคนฉลาดไม่ใช่กุญแจสู่ความร่ำรวย ความโง่ เขลาคือสาเหตุของการล้มละลาย คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่น คุณแค่ต้องโง่น้อยกว่าพวกเขาสักหน่อย ในปี 1999 ในขณะที่คนฉลาดทุกคนกำลังเฉลิมฉลองอินเทอร์เน็ต การไม่ทำอะไรโง่ๆ หมายถึงการยืนดูอยู่ข้างสนาม ในปี 2008 เมื่อคนฉลาดทุกคนกำลังเทขายอย่างตื่นตระหนก การไม่ทำผิดพลาดโง่ๆ หมายถึงการถือเงินสดในปี 2021 เมื่อคนฉลาดทุกคนกำลังพูดถึงบิตคอยน์การหลีกเลี่ยงการทำอะไรโง่ๆ คือการปิดโทรศัพท์ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องหา Amazon ตัวต่อไป คุณเพียงแค่ต้องระบุ และอยู่ให้ห่างจากคนที่อยากรวยข้ามคืน พวกเขาคือหายนะเดินได้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะคิดย้อนกลับ อย่าถามผมว่าจะชนะได้อย่างไร ถ้าคุณถามผมว่าจะแพ้ได้อย่างไร ฉันจะแพ้ที่ไหน โอ้ ถ้าฉันใช้เลเวอเรจหลักการที่ 2 ถ้าฉันซื้อสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ ถ้าฉันไล่ตามราคาสูงขึ้น เพราะความอิจฉา หลักการที่ 1 ฉันจะแพ้ ดีมากงั้นเราก็อย่าทำสิ่งเหล่านี้ คุณเพียงแค่ต้องหลีกเลี่ยงความโง่เขลาที่รู้จักทั้งหมดได้สำเร็จ ที่เหลืออยู่ก็คือชัยชนะ ประการที่2คุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความเบื่อหน่าย ผมจะพูดอีกครั้ง ความมั่งคั่งเกิดจากความเบื่อหน่าย คุณต้องรักความเบื่อหน่าย คุณต้องหาวิธี หลังจากที่คุณซื้อสินทรัพย์ที่ดีแล้ว สามารถทนที่จะไม่สนใจมันเป็นเวลา10 ปีได้ คุณต้องเรียนรู้ ในขณะที่คนอื่นกำลังกรีดร้องอย่างตื่นเต้น เพื่อเงินด่วนให้รักษาความสงบของความอดทนที่เชื่องช้าของคุณไว้ คุณต้องเข้าใจ ตลาดไม่ได้ให้รางวัลแก่คนที่วิตกกังวล เขามอบรางวัลให้กับผู้ที่ยังคงมีเหตุผลแม้ในความสงบ ประการที่ 3 คุณต้องเรียนรู้ที่จะให้เวลาทำงานพันธมิตรเพียงหนึ่งเดียวของคุณ ไม่ใช่สติปัญญาของคุณ ไม่ใช่กลยุทธ์ของคุณ แต่คือเวลา วอร์เรนกับผมไม่ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านจากการเก็งกำไร เรากลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านจากการนั่งสมาธิ เราแค่ไม่ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ สะสมกระสุน แล้วซื้อบริษัทดีๆ ที่เราเข้าใจ แล้วก็ไปนอน เวลาและดอกเบี้ยทบต้น พวกเขาทำงานหนักทั้งหมดให้เรา คุณเห็นไหม นี่คือความลับทั้งหมด หยุดไล่ตามความรวยเร็ว มันเป็นถนนวันเวย์ที่แออัดและนำไปสู่หน้าผา คุณควรจะเดินบนเส้นทางแห่งการสั่งสมความมั่งคั่งอย่างค่อยเป็นค่อยไป มันกว้างขวางมาก น่าเบื่อมาก และแม้กระทั่งเหงามาก แต่นี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้คุณรวยอย่างถาวร จำไว้ว่าความมั่งคั่งไม่ใช่การวิ่ง 100 เมตร มันคือการทดสอบความอดทนทางจิตใจ ความมั่งคั่งไม่ใช่เกมตัวเลข มันคือการทดสอบบุคลิกภาพ และคนที่เต็มใจจะใช้เวลาของพวกเขา ในท้ายที่สุด พวกเขามักจะเป็นผู้มั่งคั่งเสมอ